เออ ลืมเปิดไมค์ <laughs> สวัสดีเด็กชายสุติการด้วยนะครับ ก็จะรับสู่ live Minecraft Roleplay รอบที่2ของการเปิดไลฟ์ <laughs> ว่ารอบแรกมันเกมมันมีปัญหา ก็เลยต้องลบเกมแล้วก็เข้าใหม่ ออกเกมออกโปรเจกต์ออกโปรแกรมออกใหม่หมดเลย คนอื่นก็อยู่ห้องเรียนมารยาทกันอะ เอ้า เซิร์ฟเป็นอย่าง ส่วนเรายังอยู่ห้องพัก เพราะว่า เข้าอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ก็จะต้องมาโหลดของใหม่โหลดทรัพยากรโหลดอะไรใหม่หมดเลย เหนื่อยใจวะ แต่ละวันจะให้โลดีๆไม่ได้เลยจริงๆสินะ คือให้โลแบบราบรื่นสักวันไม่ได้เลย หรือไง ฮะ <laughs> ฟิลหงุดหงิดจัดอะ เอ้า เป็นอะไรวะ Resource Pack เอ้า ทำไม Resource Pack เป็นอะไร คือหยัง คือมันเป็นอะไร ทำไม ฉันไม่ได้ใส่ Resource Pack เลยนะ ทำไมเข้าไม่ได้ もしもし。เด็กแสบ เฮ้ยคิดถึงทุกคนมากเลย จะมีเดโดยแค่ว่าดัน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  ยาซัง私の目上がれあดัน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  เอ้ยเหมือนจะได้หรือเปล่าเหมือนจะได้หรือเปล่า ไม่รู้เราต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเราจะสามารถเข้าไปแล้วของในเซิร์ฟยังอยู่ครบหรือเปล่า มาลุ้นกัน ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลย เข้ามาใครวะ ใครอยู่ในเซิร์ฟใคร อีหมอนี่ใครวะ เฮ้ยแต่ มันไม่ได้อ่ะ มันนอกจากมันจะมองไม่เห็นของในเซิร์ฟแล้ว มันมองไม่เห็นคนด้วย มันมองไม่เห็นใครเลย เฮ้ย ตัวไหนทำให้อะไรไอ ตัวไหนมันทำให้เกมฉันกลายเป็นแบบนี้ resource pack ก็ไม่ได้ลงอะไรสักอย่างเลย แล้วตัวเกมทำไมเป็นอย่างนี้ เมื่อวานก็เป็นอย่างนี้รอบเลยนะกว่าจะแก้ได้โอ้โหปาไปไม่รู้กี่นาทีป่านนี้คนน่าจะเรียนป่านนี้เพื่อนน่าจะเรียนกันเสร็จหมดแล้ว คือบ้านน้ำเงินน่าจะเรียนมารยาทกันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะ ส่วนลูก้า บอกว่าไงดีลูก้าสลบในห้องไปแล้วเงี้ย ทำไงดีอะ resource pack ก็ไม่ได้ใส่ แล้วทำไมมันเข้าไม่ได้ หรือ ลอง reset เน็ตแล้ว reset เน็ตแล้วยังไงต่อ reset เน็ตไปแล้วยังไงต่อจะได้หรือไม่เราต้องมาลุ้นกันนะคะ อ่ะ Resource Pack failed to load to load จะได้เล่นไหม ได้เล่นหรือเปล่า ไม่รู้ ลุ้นมากตอนนี้ว่าคือจะได้เล่นไหม ลบแม่งให้หมดเลยดีไหม ลบแม่งให้หมดเลย ลบแม่งให้หมดทุกอย่าง ลบไปอะไร ลบไปให้หมด มีอะไรอยู่ในเซิร์ฟอะลบไปให้หมดเลย อันไหนใช้ไม่ได้ ลบไปด้วย ลบเครื่อง ลบออกไป ลบไป ลบออกไป ลบออกไปให้หมด เออ ลบออกไปให้หมดเลย ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องใส่มาแล้ว ลบไปหมดเลย ลบไป อันนี้ชื่อหงุดหงิดละ หงุดหงิดมากแล้วตอนเนี้ย ไม่อะไรอยู่อะ ลบออกไปให้หมดเลย ไม่ต้องลง ไม่ต้องเหลืออะไรเอาไว้ เยี่ยม แล้วเรามาดูว่ารอบนี้จะเข้าได้อีกรอบไหม เฮ้ย ใจเย็นไม่ได้จะสร้างโลก เซิร์ฟเวอร์ เชิบเชิบ คือตอนนี้ล้างหมดทุกอย่างแล้วอ่ะ ถ้ามันไม่ได้อีกก็ไม่รู้ว่าจะว่าอะไรแล้วล่ะเนาะ วันนี้ฉันจะได้เล่นหรือเปล่า ลูก้าเจอปัญหาค่ะทุกคน ว้าย อะไรหล่น มันบอกว่าอะไร ขออนุญาต โหลด resource pack ทรัพยากรไม่สำเร็จ โหลดแพ็กทรัพยากรไม่สำเร็จอย่างนั้นหรือ คือทำไมมันเป็นอย่างนี้ เราเข้าเซิร์ฟรองอีกรอบแล้วก็มาเข้าเซิร์ฟใหม่ มาเข้าเซิร์ฟหลัก เผื่ออาจจะช่วย เข้าเซิร์ฟรองแล้วก็ไปเข้าเซิร์ฟหลัก อยากจะบอกกับทุกคนว่าทุกคนรู้แล้วลูก้าเจอปัญหา อะไรเนี่ย อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นอะไร อินเทอร์เน็ตเป็นอะไร เนี่ย คนอื่นก็ไปกันหมดแล้วอ่ะ คนอื่นก็อยู่ห้องไอ้นี้กันหมดแล้ว ลูก้า ลูก้าเหมือนอยากจะกรีดร้องเลยครับตอนนี้ ดาวน์โหลดไม่สำเร็จ คือเนี่ยจะไม่ไลฟ์แล้วนะ จะไม่เปิดไลฟ์แล้วเนี่ยตอนเนี้ย รู้สึกว่าอยากเปิดไลฟ์ละ ลองใส่แอด ใส่ห้องใหม่ดีไหม ทั้งที่ เซิร์ฟมีปัญหา จะมีปัญหา ใช่ใช่ใช่ ใส่ใหม่ คิดว่าไม่น่าเกี่ยวนะ โอ้ย มันเข้าอะไรไม่ได้สักอย่างเลย ตอนนี้เริ่มรู้สึกเริ่มหงุดหงิดแล้วล่ะ เนี่ยเข้าไม่ได้อะ แล้วก็ว่าวันนี้ลูก้าน่าจะไม่ได้ไลน์แน่นอน ติดทรงแล้วนะ อาคาเดน อัพ เขียนผิด มันต้อง L นี่ เกิดอะไรขึ้น เซิร์ฟเป็นอะไรไม่รู้ครับผม ตอนเนี้ย ไม่รู้ว่า ไม่น่าจะเป็นที่เซิร์ฟ มันน่าจะเป็นที่เน็ต ไม่รู้ว่าเน็ตเป็นอะไร หงุดหงิดมากเลยตอนเนี้ย เข้าไม่ได้อะ มันบอกว่าอะไรดาวน์โหลดไม่สำเร็จบ้างอะไรบ้าง จนตอนนี้เริ่มท้อแล้วเนี่ย เริ่มไม่อยากเล่นละ จะลาแล้วเนี่ย อีกนิดก็จะทักไปบอก คนในนี้แล้วว่า เออวันนี้ขอลานะ เนี่ยมันโหลดไม่ได้อะ เป็นอะไรอะ เออ เออ <sighs> งุนงิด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  โคตรหงุดหงิดเลยอะตอนเนี้ย อ่ะ โอ๊ย ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะ รู้สึกว่าไม่ไหว